สวัสดีนะคะทุกคน นี่กินกินโค้กโชว์ อยู่สนามบินแล้วก็ ทำเปรี้ยวอ่ะ ซื้อโค้กกระป๋องละ สามสิบ บาทกิน ก็งดฉี่ไปอีกหลายวันอ่ะเนาะ ตอนนี้ก็สุกกำลังจะขึ้นเครื่องบินนะคะ รอขึ้นเครื่องอยู่ รอทางสายการบินประกาศเรียก ไปขึ้นเครื่องบินไปครั้งนี้ก็ไปที่นครศรีธรรมราชอะนะคะ กำลังจะไปเยี่ยมคุณลุง ก็คือลุงเล็กนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของสุเลย ตอนนี้ลุงเล็กก็ป่วย นอนอยู่ที่ ไอ ซี ยู อะนะคะ ยังไงเราก็ต้องไปให้กำลังใจ แต่ว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังใจดีขึ้นเนาะ รู้ว่าหลานคนนี้กำลังจะไป ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันแล้วกันเนาะลุง ขอให้ลุง
ขอบคุณค่ะ และขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านของ Flight เอฟ
แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็
ดี สามหนึ่งศูนย์สี่
สำหรับ
ซึ่งจะเดินทางไปยังหาดใหญ่ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือขึ้นเครื่องได้ณประตูสองหมายเลขสามสิบหกขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆน้องๆที่ทำงานนะคะยังไงก็ สองวันที่ลางานไปก็ ฝากทำงานต่อด้วยแล้วกันนะ
Thank you for waiting. Could remaining passenger on flight F D three one zero four F D three one zero four bound for Hat Yai Airport.
คะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง กลับไปทำงาน The Secret ในวันอาทิตย์นี้ แน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง
Could remaining passenger please proceed at gate number thirty-six, gate number thirty-six.
แล้วก็เดี๋ยวยัง ไง
Thank you.
รีบขึ้นเครื่องก่อนดีกว่า เพราะเมื่อกี้เช็คอินเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว พอมาถึงปั๊บเขาก็ขึ้นป้ายปิดเลย นะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันอีก ตอนนี้นั่งรออยู่ที่เกตสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ ที่นั่ง ยี่สิบสี่ เอ ก็ขอให้ตัวเองเดินทางโดยสวัสดี <laughs> โดยสวัสดิภาพค่ะ อวยพรตัวเอง แล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ